อยากให้พระคุณเจ้าช่วยอธิบายการไม่เข้าไปหาย่อมหลุดพ้นค่ะ
พระตถาคตตรัสว่าอย่างนี้อย่างสมมุติว่ามี การเข้าไปหาหมายถึงอะไร หมายถึงการเข้าไปหาของจิต ผู้เจ้าบอกว่าผู้เข้าไปหาย่อมไม่หลุดพ้นผู้ไม่เข้าไปหาย่อมหลุดพ้น ผู้เข้าไปหาไม่เข้าไปหาคืออะไร ก็คือตัวจิตนั่นเอง จิตที่เข้าไปหาอารมณ์เนี่ยจะไม่หลุดพ้น นะแต่ถ้าจิตไม่เข้าไปหาอารมณ์จะหลุดพ้น จิตเข้าไปหาอารมณ์คือจิตสร้างภพ สร้างสถานที่เกิดและสร้างชาติคือการเกิด นั้นเมื่อจิตเนี่ยเข้าไปหาอารมณ์แล้ววิ่งเข้าไปหาอารมณ์ก็จับยึดอารมณ์ผูกติดกับอารมณ์นั้นต่อไป จนเกิดชรามรณะคือดับ จับอารมณ์ใหม่ นะผูกติดต่อไปสัญโยคะหรือมีนันทิ แล้วก็ชรามรณะดับ นะจิตจะเข้าไปหาอารมณ์เรื่อยๆเข้าไปหาอารมณ์ พระองค์ให้จิตอยู่กับกายเฉยๆ จิตให้ตั้งมั่นอยู่กับกายอยู่ที่ที่เดียวอย่าไปไหนนะ เราจะได้รู้สัจธรรม แต่จิตนั้นมีอวิชชาคือความไม่รู้เป็นเครื่องกั้น มีตัณหาคือความอยากเป็นเครื่องผูกติดอยู่ในภพ เมื่อเราตั้งจิตอยู่กับกายลมหายใจมันจะไม่ยอมอยู่ที่นี่ มันจะแฟบเข้าไปหาอารมณ์นะเรียกว่าจิตมีการมาการไป การที่จิตน้อมไปสู่อารมณ์เนี่ย การน้อมไปเรียกนติ การที่มีมามีไปนี่เรียกอาคติคตินะก็คือผู้เจ้าบอกว่าณติยาอสติอาคติคตินโหติถ้าจิตไม่มีการน้อมไปมาไปจะไม่มี แต่ถ้าจิตมีการน้อมไปจะเกิดการมาการไปขึ้นมา อาคติคติยาอสติจุตูปปาโตนโหติ ถ้าจิตไม่มีมาไม่มีไปจะไม่มีตายและไม่มีเกิด นั่นแสดงว่าขณะที่จิตมีมามีไปเนี่ยนะ ไม่ใช่จิตดวงนี้วิ่งจุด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 ไปหาอารมณ์นี้ วิ่งปุ๊บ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 กลับมาอารมณ์อันนี้ไม่ใช่ แต่การที่จิตเคลื่อนไปสู่ตรงนี้ สัจจะความจริงคือจิตที่เกาะอารมณ์นี้จะดับ จิตดวงใหม่จะเกิดในอารมณ์อันนี้ เรามีสติดึงกลับมาจิตดวงนี้จะดับจิตดวงใหม่จะเกิด พุทธเจ้าจึงบอกในขณะที่มีการมาการไปจะมีตายและมีเกิดเห็นไหม เราจะเห็นว่าพุทธเจ้าพูดตรงเป๊ะไม่พูดเกิดและตายเลยนะต้องพูดตายก่อนแล้วเกิดคำพูดพุทธเจ้าจะไม่หลุดแม้แต่นิดเดียวและจะมีการเรียงลำดับตลอดทุกขั้นตอน คำศาสดาจึงสามารถแกะได้ทุกขั้นตอน นะนี่คือความเลิศของคำพระศาสดาเมื่อเราศึกษาไปเรื่อยเราจะรู้ว่า ศึกษาคำใครไม่ได้เลยเพราะว่าละเอียดมากมันจะเจอข้อบกพร่องตลอดถ้าไปศึกษาคำคนอื่น นั้นถ้า จิตยังมีการมาการไปมีการเข้าไปหาอารมณ์มันจะหลุดพ้นไม่ได้ พุทธเจ้าบอกว่าผู้ใดจะละขาดซึ่งภพโดยอาศัยภพเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ เพราะภพจะนำไปสู่ชาติชาติจะนำไปสู่ชรามรณะ แก้วใบนี้ แตกเพราะอะไรไม่ใช่เพราะหล่นจากมือนะแต่เพราะว่ามันมีการเกิดเป็นแก้วมาแล้ว ถ้าแก้ว ไม่ถูกสร้างขึ้นมาจะไม่มีแก้วแตก เพราะนั้นสรรพสิ่งที่เดินไปสู่ชรามรณะ เป็นเพราะเหตุคือชาติการเกิด หนังสือเกิดขึ้นหนังสือต้องพัง คนเกิดคนต้องตายสัตว์เกิดสัตว์ต้องตายสุขเกิดขึ้นสุขต้องดับทุกข์เกิดขึ้นทุกข์ต้องดับ สรรพสิ่งใดๆก็ตามเมื่อมีเกิดจะมีการดับนั่นคืออริยสัจสี่สมุทัยและนิโรธสมุทัยคือเกิดนิโรธคือดับ นั่นนี่คือสัจจะความจริงของโลกนะมีเกิดมีดับอย่างนี้ นั้นเมื่อจิตเข้าไปหาอารมณ์จึงมีการเกิด เมื่อมีการเกิดก็จะมีการดับตามมาเราจะแก้ปัญหาแก่ตายไม่ได้ นะพุทธเจ้าจึงบอกถ้าจะแก้ปัญหาแก่ตายอย่าเกิด อย่าเกิดก็คืออย่าให้จิตน้อมไปสู่อารมณ์ จึงมีคำตรัสของพระองค์บอกว่าผู้เข้าไปหาย่อมไม่หลุดพ้นแต่ถ้าไม่เข้าไปหาเธอกำลังจะหลุดพ้น เห็นไหมว่าข้อความสั้นๆของพระเจ้ามีความหมายในเชิงลึกๆมาก นะอธิบายจะอธิบายได้อย่างนี้และการอธิบายตรงนี้ใช้พระสูตรมาอธิบายทั้งสิ้นไม่ใช่อาตมาอธิบายเองนะอาตมาหยิบพระสูตรมาหลายสิบพระสูตรถ้าโยมศึกษาในพุทธวจนะโยมจะรู้ว่าอาตมาก็พูดจากคำพุทธเจ้านี่แหละมาบอกให้โยมฟังแค่นั้นเองนะ